เต็นท์เสาลมรุ่นนี้นะครับเป็นเจ้าแรกในไทยนะครับที่ใช้วัสดุ ที ซี สองแปดห้า จี เอส เอ็ม นะครับมีพื้นที่ใช้สอยแบ่งเป็นตัวเต็นท์ เก้า ตารางเมตร และทาร์ปเสริมอีก เก้า ตารางเมตร สิ่งที่พิเศษคือตัวทาร์ปเสริมของเรานะครับใช้ระบบซิปนะครับต่อง่ายภายใน หนึ่ง นาทีนะครับใช้เสาแค่ สาม ต้นจบงานนะครับไม่ต้องมาผูกเชือกให้ยุ่งยาก นวัตกรรมตัว ที ซี สองแปดห้า จี เอส เอ็ม นี้นะครับเหนือกว่าวัสดุทั่วไปหลายด้านนะครับเรื่องแรกครับก็คือระบายอากาศดีกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกันเสียงดีกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญนะครับเป็นผ้าที่หนาทนมากๆนะครับทนต่อการฉีกขาดได้ดีกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและยังกันน้ำได้ถึงระดับ พี ยู สามพัน เทียบเท่ากับผ้าใยสังเคราะห์ที่กันน้ำฝนดีๆในตลาดนะครับเต็นท์รุ่นนี้นะครับออกแบบมาสำหรับครอบครัวนะครับสามารถวางเตียง ห้า ฟุตได้ สอง หลังนะครับมีพื้นที่นั่งเล่นนะครับมีพื้นที่เก็บของแยกสัดส่วนชัดเจนนะครับที่สำคัญนะครับมีช่องแอร์ขนาด หก นิ้ว หนึ่ง ช่องนะครับแล้วก็จะมีช่องแอร์ขนาด เจ็ด นิ้ว หนึ่ง ช่องนะครับรองรับการใช้แอร์เคลื่อนที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่มีปัญหาน้ำหยดเย็นเร็วเย็นถึงเย็นทั่วส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมจะเก็บเงินปลายทางก็สามารถแจ้งได้นะครับสนใจนะครับสั่งจองหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อเข้ามาตามข้อมูลที่ขึ้นอยู่ได้นะครับและยังสามารถเข้ามารับชมสินค้าตัวจริงได้นะครับที่เมืองโคราชนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ